นี้นะครับ หมอก็จะพูดเกี่ยวกับ เรื่องความรู้สึกของหมอนะครับ ที่ได้ผ่านช่วงชีวิตสำคัญในการผ่าตัดคนในครอบครัวนะฮะ เอ่อไม่ว่าจะเป็น ถ้าพูดถึงจริงๆก็มีพ่อนะครับ มี คุณแม่แล้วก็มีภรรยาหมอนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ย หมอเชื่อเรื่องนึงนะครับสำหรับการผ่าตัดก็คือ การผ่าตัดที่ดีเนี่ยนอกจากหนึ่งจะต้องมีฝีมือที่ดีแล้วเนี่ยสองเนี่ย เราจะต้องมีความใส่ใจแล้วก็ความเอาใจใส่อย่างมากเลยนะครับกับ การผ่าตัดที่เราจะผ่าลงไปเพราะว่ามันมีผลต่อผลลัพธ์อย่างมากเลย ฝีมือบวกความเอาใจใส่หมอว่ามันจะทำให้เรา ได้ผลลัพธ์ที่เพอร์เฟกต์ที่สุดนะครับเพราะฉะนั้น คำตอบก็จึงเป็นว่าทำไม เอ่อหมอถึงผ่าทั้งแม่ตัวเองภรรยาตัวเองพ่อตัวเองนะครับ เพราะว่าโอเคเรื่องที่หนึ่งเลยคือเรื่องฝีมือหมอก็คง ปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าหมอคงไม่ได้คนที่ผ่าเก่งที่สุดในประเทศไทยหรือในโลกหรอกฮะ เพียงแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่หมอมั่นใจว่าไม่แพ้ใครแน่ๆคือเรื่องความใส่ใจเนาะความรักที่เรามีต่อคนในครอบครัวของเรานะครับ ก็จะทำให้ผลลัพธ์มันดี ทีนี้ ตั้งต้นจาก เอ่อของพ่อหมอเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับก็เป็นแค่การส่องกล้องลำไส้ธรรมดาครับหมอก็เป็นคนส่องเองอันนั้นก็คงจะไม่ได้เล่าอะไรเป็นพิเศษแต่ว่า เอ่อมีคุณภรรยาหมอเนี่ยนะฮะ ภรรยาหมอเนี่ยเริ่มต้นจากการที่คือเราก็ ใช้ชีวิตทั่วไปเนาะ จนวันนึงเนี่ย พอภรรยาหมอมันโตขึ้นเรื่อยๆนะครับมันโตขึ้นเรื่อยๆอย่างอย่าง คือเราก็เห็นแล้วแหละว่าคอแกโตแล้วเขาก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเขามีเนื้องอกที่ไทรอยด์อยู่ข้างซ้ายนะครับ เออเขาเขามีก้อนโตอยู่นะฮะเพียงแต่ว่ามันก็ไม่ได้ใหญ่มากมันอาจจะประมาณเซนหนึ่งอย่างเงี้ยมันก็ยังไม่ค่อยเห็นแต่พักๆหลังเนี่ยพอเขานอนน้อยทำงานหนักเนี่ยก้อนมันก็โตขึ้นชัดเจนเลยจนมีขนาดประมาณเกือบสองเซนกว่าเกือบสามเซนเลยอะครับ ทีนี้ ในยุคสมัยนั้นเนี่ยโอเคเราก็ทำการเจาะเลือดอัลตราซาวด์เจาะชิ้นเนื้อก็พบว่ามันไม่ได้เป็นมะเร็งเนาะแต่ว่ายุคสมัยนั้นเนี่ยต้องบอกตรงว่ามันยังไม่มีคลื่น ไมโครเวฟมาทำลายก้อนยังไม่มีเครื่องไฮฟูมาทำลายเพราะฉะนั้นทางเลือกหมอก็มีทางเดียวคือต้องผ่าตัดนะครับ ก็ได้ทำการผ่าตัดภรรยาตัวเองนะฮะคือถามว่าเครียดไหมหมอต้องบอกเลยว่าเครียดมากๆเลยนะฮะอันนี้หมอพูด จากความรู้สึกจริงๆเลยว่าเครียดมากเลยเพราะว่า ทุกคนก็คงจะรู้เนาะถ้าติดตามหมอมาเรื่อยๆก็คงจะรู้ว่าการผ่าตัดไทรอยด์เนี่ยความเสี่ยงมันคือเรื่องเสียงเสียงแหบนะครับ เอ่อถ้าเราผ่าข้างเดียวโอเคมันก็ไม่มีปัญหาเรื่องแคลเซียมต่ำหรือพาราไทรอยด์ผิดปกติหรอกมีแต่เรื่องเอ่อเสียงแหบที่มันเกิดขึ้นได้ไม่ว่าเราจะผ่าดีขนาดไหนก็ตามแต่ถ้าเราไปชนเส้นเสียงเยอะๆเนี่ยเสียงก็จะแหบนะครับหรือการออกเสียงสูงขึ้นไม่ได้เนี่ยอันนี้ก็ควบคุมได้ยากมากๆเช่นกันนะครับเราไม่สามารถจะการันตีได้เลยว่าเราผ่าไปแล้วคนไข้จะขึ้นเสียงสูงได้เหมือนเดิมไหมอะไรเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นก่อนผ่าภรรยาหมอก็เครียดมากแต่ว่าด้วยความที่คุณภรรยาเนี่ยทำงานเป็นคุณหมอเอ็กซเรย์นะฮะ การที่เป็นคุณหมอเอ็กซเรย์เนี่ยเขาก็จะงานก็จะไม่เหมือนกับของหมอที่ต้องคอยคุยกับคนไข้เยอะต้องอธิบายเยอะเขาก็จะแบบส่วนใหญ่ก็จะอ่านฟิล์มเอาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นโอเคมันก็คลายกังวลหมอไปได้ว่าถ้าสมมติเกิดไปทำเขาเสียงแหบจริงๆเขาก็ยังสามารถที่จะทำงานตัวเองต่อไปได้นะครับ แล้วก็คุณภรรยาเนี่ยหมอก็เลือกเป็นการผ่าตัดส่องกล้องทางช่องปากเพราะเขาตอนนั้นยังอายุไม่มากนะฮะ แล้วก็ยังไม่อยากจะมีแผลเป็นเพราะว่าเขาเป็นคนมีคีลอยด์ง่ายนะครับถ้าผ่าอะไรไปเนี่ยคีลอยด์ก็จะขึ้น เขาก็เลยไม่อยากมีแผลไม่อยากมีคีลอยด์เขาก็เลยขอเลือกส่องกล้องนะครับหมอก็ทำส่องกล้องทางช่องปากให้นะครับ ก็ผลลัพธ์ก็โชคดีนะฮะออกมาดีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นชิ้นเนื้อก็ไม่เป็นมะเร็งนะครับ แล้วก็ผลการผ่าตัดทุกอย่างเสียงไม่แหบออกมาได้ผลดีตามในคลิปที่หมอลงไว้ในเพจนะครับ ทีนี้เนี่ย เรียกได้ว่าวันหนึ่ง วันหนึ่งเราก็ของเรื่องแม่หมอเนี่ยวันหนึ่งเราก็ทานข้าวกันอยู่ตรงข้ามนี่แหละฮะ นั่งทานข้าวกันอยู่ตรงข้ามแล้วก็แบบ ทำไมคอแม่มันมีเม็ดอะไรตุ่มๆขึ้นมา แต่มันไม่ได้ชัดมันไม่ได้ใหญ่มากหมอก็เออ ก็เลยบอกแม่ว่าอ่ะโอเค เดี๋ยวมานัดทำอัลตราซาวด์แล้วกัน นะครับ ด้วยความที่โรงพยาบาลตำรวจ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่หมอทำงานอยู่เนี่ยครับเป็นโรงพยาบาลรัฐบาลเนาะ หมอก็ส่งคุณแม่ไปนัดอัลตราซาวด์เขาได้คิวตั้งหกเดือน ก็โอเคเราก็ไม่ซีเรียสเพราะว่าแกก็ไม่ได้มีอาการอะไรที่บ่งชี้อะไรน่ากลัวหมอยังคิดว่าหมออาจจะคิดไปเองด้วยซ้ำว่าคอแกโตเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นไรหรอกอะไรเงี้ยนะฮะตอนนั้นก็คิดว่าเออเออคงไม่มีอะไรมั้ง นะฮะแต่ว่าพอมาซักประวัติย้อนหลังแกจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่เราผ่าเสร็จแล้วเรารู้ว่าแกเป็นมะเร็งแล้วเนี่ยแกบอกว่าแกมีอาการไอเรื้อรังคันคอเรื้อรังมาตลอดเลย รู้สึกเหมือนมีอะไรติดอยู่ที่คอตลอด ซึ่งไม่หายเลยแต่ว่ามันอาการไม่ได้เป็นเยอะนะครับ ซึ่งถ้าบอกตรงๆว่าอาการนี้เกี่ยวข้องกับการที่แกเป็นมะเร็งไทรอยด์อย่างแท้จริงเลยนะครับซึ่งเราเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทีหลังว่ามันเกี่ยวกันยังไง ของแม่หมอเนี่ยก็สรุปรออัลตราซาวด์หกเดือนนะฮะแล้วก็ วันที่แกไปซาวหมอก็ไม่ได้คิดมากอะไรเลยนะฮะไม่ได้คิดว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้น คุณหมออัลตราซาวด์โทรมา หาหมอเลยพอซาวเสร็จบอกว่า เออ อาจารย์ธัญวัฒน์ครับอันของคุณแม่อาจารย์ใช่ไหมอะไรเงี้ยเผอิญ ผมอัลตราซาวด์ออกมาแล้ว ได้เป็น TI-RADS ห้านะครับ TI-RADS ห้าเนี่ย ก็เรียกได้ว่ามีโอกาสเป็นมะเร็งสูงเรียกว่าสูงมากถ้าเราเปรียบก็คือเป็น highly suspicious for thyroid cancer นะครับหรือว่าโอกาสเป็นความเสี่ยงเป็นมะเร็งสูง พอหมอเห็นผลอย่างนี้แล้วเนี่ยแล้วหมอก็ไปเปิดภาพดูซึ่งของคุณแม่เนี่ยเป็นก้อนนะครับ เป็นก้อน เนื้องอกไทรอยด์ ที่ขอบไม่เรียบนะครับ มีแคลเซียมนะฮะแล้วก็ก้อนดำอีก นะครับซึ่งมันมีหลายอย่างที่บ่งชี้ไปในทางไม่ดีหมอบอกคุณแม่ว่าโอเคแม่เอางี้นะ เอ่อคุณแม่หมอก็คงไม่ได้รู้เรื่อง การรักษาไทรอยด์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแกก็ไม่ได้มีความรู้อะไรเพราะว่า มีลูกเป็นหมอเนาะแกก็ถือว่าปล่อยเรื่องนี้ไปไม่ต้องหาข้อมูลอะไร แกก็ไม่ได้เครียดอะไรนะฮะ ก็ สรุปแล้วหมอก็เลยตัดสินใจเองเลยว่าบอกแม่ว่าเอางี้นะเออเท่าที่ดูเนี่ยมันมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราก็ นัดผ่าเลยแล้วกัน จริงๆแล้วเนี่ยตามหลักการจริงๆเนี่ยเราต้องเจาะเลือดใช่ไหมฮะอัลตราซาวด์แล้วค่อยทำการผ่าตัดของแม่หมอมีแค่สองอย่างเองแต่หมอตัดสินใจผ่าตัดเลยนะครับเพราะว่าด้วยประสบการณ์เราที่มีมาเนี่ยก็พบว่า คนที่ได้มีผลอย่างเงี้ยส่วนมากก็จะเป็นมะเร็งทั้งนั้นแต่ถ้าไม่เป็นมะเร็งเนี่ยก็จะกลายเป็นมะเร็งอยู่ดีในอนาคต เรียกได้ว่าก้อนเนี้ยไม่ควรเก็บไว้เลยหมอก็เลยผ่าตัดนัดผ่าตัดแกยังจำได้เลยวันที่ก่อนที่จะทำการผ่าตัดเนี่ย ยังพาแกไปเลี้ยง บุฟเฟ่อยู่เลย บอกแกว่ากินให้เต็มที่เลย ตอนนั้นพาไปเลี้ยงคอปเปอร์นะคอปเปอร์เนี่ยตอนนั้นยังไม่ได้จองยากแบบทุกวันนี้นะครับ พาแกไปเลี้ยงคอปเปอร์แล้วก็วันถัดมาก็ให้ หลังกินคอปเปอร์เสร็จก็ให้เข้า admit เตรียมรับการผ่าตัดเลยนะฮะ ก็เหมือนเดิมครับหมอใช้ เอ่อ ข้อกำหนดเหมือนเดิมคือ เราผ่าไทรอยด์อยู่แล้วใช่ไหมฮะแล้ว ความใส่ใจในความรัก ที่มีต่อแม่เราความใส่ใจคงไม่มีใครในโลกนี้เท่าหมออีกแล้วนะครับถึงแม้จะมีอาจารย์หมอที่ผ่าเก่งกว่าหมอ เราก็ คิดว่าเรื่องความใส่ใจเรามีมากที่สุดนะครับ แล้วคุณแม่หมอเขาก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องว่าเออจะต้องมีแผล ไม่มีแผลอะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ซีเรียสหมอก็เลยเห็นว่าแกก็อายุเยอะแล้วก็เลยเลือกการผ่าตัดไทรอยด์แบบเปิดให้ให้แกนะครับ สรุปของแกเนี่ย เรียกได้ว่ามีดราม่านะครับ มีดราม่ามีเรื่องราวมีสตอรี่ให้มาเล่าได้ฟังกัน ต่อมานะฮะก็คือ เอาว่าเอาว่าสมมุติในร้อยคนที่หมอผ่ามะเร็งไทรอยด์ไปเนี่ยหมอใช้คำว่าในร้อยคนนะครับเรียกได้ว่าอาจจะมีแค่คนเดียวเท่านั้นเองที่ตัวมะเร็งมันไปติดกับอวัยวะอื่นหรือว่ามันไปกินอวัยวะอื่นแล้วอย่างเงี้ยครับ หนึ่งในร้อยนะฮะ หนึ่งในร้อยที่เราผ่า หนึ่งในร้อยคนที่เป็นมะเร็งเจอแค่คนเดียว ที่มันไปกินอวัยวะอื่นนะฮะ ของแม่หมอเนี่ยมันไปกินหลอดลมครับ คือพอมันไปกินหลอดลมแล้วเนี่ย ก็เลยทำให้แกมีอาการเรื่องที่ว่าเหมือนมีก้อนอยู่ในคอเหมือนรู้สึกว่าไม่สบายคอไอเรื้อรังมาตลอดเนี่ยเราก็ไปตรวจแล้วก็คิดว่าเป็นหลอดลมอักเสบกรดไหลย้อนอะไรก็ว่าไปสรุปคือไม่ใช่นะฮะ สรุปเป็นก้อนมะเร็งไทรอยด์ที่มันกินหลอดลมอยู่ ของแม่หมอนี่กินหลอดลมเลยแต่ด้วยความโชคดีคือ กินหลอดลมไปนิดเดียวครับสมมุติหลอดลมมัน หลอดลมมันมีความหนาสมมุติอ่าสักสักเจ็ดมิลแล้วกัน หรืออาจจะประมาณหกมิลประมาณหกเจ็ดมิลเนี่ยนะฮะของแม่หมอกินไปสักมิลสองมิล มิลหนึ่ง นะฮะหมอจำได้เลยต้องปาดหลอดลมออกมาให้แก คือปาดหลอดลมออกไปสักสามมิลเนี่ย สามสี่มิลมันจะเห็นว่าหลอดลมมันหนาเจ็ดมิลใช่ไหมฮะเราปาดไปสามครึ่งหนึ่งมันก็ยังเหลือหลอดลมอีกครึ่งที่เอาไปทำงานได้ตามปกติไม่ไม่จำเป็นจะต้องเอา เอาแผ่นแผ่นหลอดลมเทียมมาปิดนะครับ หรือว่าไม่จำเป็นจะต้องตัดหลอดลมทิ้งไปบางส่วนเราแค่ปาดหลอดลมออกมานะครับ แล้วก็เอาไปตรวจสรุปแล้วผลก็ของคุณแม่คือเป็นมะเร็งไทรอยด์นะครับแล้วของแกก็เป็นมะเร็งชนิดแปปปิลารีนะฮะ เป็นมะเร็งแปปปิลารีขนาดเนี่ยเก้ามิลลิเมตรหมอจำแม่นได้ทุกอย่างเลย นะครับก็พร้อมกับกินหลอดลมไปนะฮะแต่เราก็ตัดออกมาได้จนเรียบร้อยดีนะครับ หมอจำได้จำวินาทีที่ ก่อนผ่า ระหว่างผ่าและหลังผ่าได้ทุกอย่างเลยนะครับ ก่อนผ่าเนี่ยเรามีความเครียดสูงมาก ความเครียดอยู่ในตัวเราเนี่ยเยอะมากๆเลยเพราะว่าเราต้องผ่าตัดคุณแม่เรานะครับ ก็ วินาทีที่ คือโอเคเราก็ผ่าคนมาเยอะแล้วเนาะ แต่ว่าพอเป็นถึงเป็นแม่เราจริงๆเนี่ยเราก็อดกังวลไม่ได้ใช่ไหมฮะ วิธีที่คุณแม่เขาคาบท่อช่วยหายใจเนี่ยโอ้โหใจตกไปอยู่ที่ตะตุ่มเลย มันเป็นภาพที่แบบโอ้โหแกสลบอยู่เงี้ย หมอบอกตรงเลยว่าตอนนั้นใจแป้วเลย รู้สึกว่าแบบโห ทำใจยากมากๆเลย แต่ว่า the show must go on มันก็ต้องทำอะครับ มันต้องลุยอะ แล้วเราก็โชคดีผ่านการผ่าตัดคุณแม่มาได้อย่างเรียบร้อยดี แล้วก็ เอ่อคุณแม่ก็ฟื้นตัวได้อย่างดีนะครับ เสียงไม่แหบทุกอย่างผ่านไปด้วยดีนะครับ ก็ถือว่าโชคดีโชคดีมากๆเลยนะครับ แล้วปัจจุบันเนี่ย คุณแม่ก็ คุณแม่เนี่ยปัจจุบันโดนผ่าไปสี่รอบแล้วนะครับ หมอต้องบอกตามตรงว่าคนที่เป็นมะเร็งไทรอยด์เนี่ยอาจจะโดนผ่าหลายรอบได้เนาะเผอิญของคุณแม่เนี่ย แกมีต่อมน้ำเหลืองโตหลังจากผ่าตัดมา สองปีสองปีก็ต่อมน้ำเหลืองโตมาอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ต้องตัดออกไปตรวจดูสรุปว่าก็ไม่ได้เป็นมะเร็งอะไรนะฮะสรุปว่าเป็นจากฉีดวัคซีนโควิด ต่อมเหลืองก็เลยโตนะฮะมันก็เหมือนตักจับเชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ถือว่า happy ending นะฮะ อืม จากความรู้สึกของหมอเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตอนที่ผ่าทั้งภรรยากับแม่เนี่ย หมอต้องบอกตรงช่วงเวลาที่น่ากลัวที่สุดเนี่ย ก็คือช่วงเวลาของการที่เห็นคนในครอบครัวเราเนี่ย สลบเราต้องอมอมท่อช่วยหายใจมันเป็นภาพที่ เห็นแล้วรู้สึกว่า อืมมันน่ากลัวกับ ความรู้สึกเราจริงๆนะฮะ เขาจะไม่ตื่นหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยมันเป็นความรู้สึกที่ถาโถมเข้ามาอย่างมากเลย แล้วเราก็กลัวว่าจะผ่าตัดเขามีมีปัญหาพูดไม่ได้เสียงแหบอะไรเงี้ยนะฮะ เราก็คงผ่าให้เขาเต็มที่เลยนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นความรู้สึกของหมอจริงๆนะฮะหลังจากที่ได้ผ่าตัดทั้งคุณพ่อคุณแม่ภรรยามานะฮะ เราเรียกได้ว่าเผอิญคนรอบก็ถามว่าทำไมคนรอบตัวหมอถึงเป็นโรคไทรอยด์อันนี้อันนี้บอก ตรงๆนะครับ จริงๆมันอาจจะไม่เกี่ยว จริงๆมันอาจจะเป็นเพราะว่าหมอผ่าตัดแต่ไทรอยด์ใช่ไหมฮะ เราก็มัวแต่จะไปมองคอของทุกคนตลอดเวลาว่าคอเป็นไงคอเป็นไงมันเป็นอัตโนมัติไปเอง เราเรามองไปด้วยอัตโนมัติเลย เราเห็นว่าแม่คอโตนี่อะไรเงี้ยเวลาใครคอโตหมอจะทักตลอดนะครับคนไข้มาหาหมอได้เรื่องปวดท้องหรืออะไรก็ตามหมอจะบอกคอโตหรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะ เรียกว่ามันกลายเป็นอัตโนมัติของเราไปละ จนทุกวันนี้หมอก็เรียกได้ว่าไม่ได้ตรวจโรคอื่นละตรวจแต่โรคไทรอยด์กับพาราไทรอยด์อย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าหมอได้ผ่าคนในครอบครัวเยอะ คนในครอบครัวเป็นไทรอยด์อีกอะไรเงี้ยนะฮะ ก็อันนี้ก็เป็นพอดแคสต์สั้นๆนะครับ เกี่ยวกับความรู้สึก แล้วก็เหตุการณ์หมอที่ได้ผ่าตัดทั้งภรรยากับแม่ที่เป็นโรคไทรอยด์นะครับ เพราะฉะนั้นคนไข้ไม่ต้องกลัวนะครับสำหรับหมอเนี่ยไม่มีอะไรที่ยากไปกับการผ่าตัดคนในครอบครัวอีกแล้วเพราะฉะนั้นคนไข้ทุกคนที่เข้ามาผ่าเนี่ยหมอมั่นใจมากๆว่า หมอจะทำให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดออกไปแน่นอนนะครับ ก็ถ้าใครอยากผ่าตัดนะครับ ก็สามารถ ทักมาหาหมอได้นะครับ ที่เพจผ่าตัดไทรอยด์หรือไทรอยด์แมนคลินิกนะครับ หมอก็ยินดีดูแลรักษาให้นะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ